สบายดีคุณแม่พี่น้องสุดสุดคนพี่น้องเอ้ยมันนี้ก็มาอยู่แถวหลักสามบหาบรรยากาศพี่น้องถนนพุนทางก็นจะอ้ยอุดมสมบูรณ์พี่น้องงามขนาดเลยปันทางดีพี่น้องทางขึ้นสวรรค์ก็ดีแล้วได้พี่น้องคักบ๊ันทางคักขนาดเด้พี่น้องไหม ตอนนี้คอยอยู่เออลยรักษาขึ้นมาประมาณหากิโลพี่น้องมาหันตัดผมพี่น้องมีอย่างไรยดอกพี่น้องมาหันตัดผมมาเลาะมาเบ่งนี่ธร,รรมศาสตร์รวนรุดพี่น้องเลย ไล่รถมากันไลยพี่น้องเลยเนี่ยนี่ค่ะยุคสมัยใหม่น้อพี่น้งนองเนาะมันทะเลิศเลยก้าวหนาแห้งพี่น้องครับเป็นบอดลดล่างเขาอู้ยลายพี่น้องหนาวคือเก่าพี่น้องเลย คือว่าแพงพี่นอ้องสมัยน้องพี่น้อ,นองนาะบันนี่สมัยมันกน นี่ก็อยู่ในนี้แหะพี่น้องเลยตัดผมแล้วก็สิกลับลงไปรักษาหมันนี่ทิฏฐายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่จะคลิปนี่ยังพี่น้องมีแต่เลาะอย่างเดียวซองมือทามมือแหล,ละเละาะฟาดเนี่ก็ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเลยทายหัก ใบไทยบอลใบไทยมันขาดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเหดุยู่ลักษาพี่พี่น้องก็เลยมีโอกาสกมาหลักษามก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบ่งบอพี่น้องรถไปรถมาลายลายพี่น้องรับบันทางดีไปแห้งลายหลายก็เก่า คนก็นจะคนเอาอ้อยเขาโรงงานพี่น้องเห็นว่าเนี่ยคนเป็นโรงงานอะไพี่น้องโรงงานทนำตาล จนเฮาพี่น้องไงเห็นบงง่ลนั่นเอาพี่น้องเดี๋ยวหันลักซามีคลิปที่สองที่สามพี่น้องสีไทยพี่น้องเบิง่งเลยหลักซามขึ้นมาพี่น้องมาตัดผมจะนายกลับลงไปไทยลักซามีน้อง